โอ้โห นี่เลยครับหน้าไม้ที่เราจะลงครับ หน้านี้นะครับผม สปิวไม้ตาย ตะขอเดียวปลาตะกก short body นะครับ ตัวสั้น ถอนมาข้อสีหนึ่ง เอาสิเอาสิ ไหลลงไปเลย นี่ ไหลจมไปเลย ไหลจมไปเลยเฮ้ยเฮ้ย ตอดไหลลงตอดไหลลง ไหลลงไปเลย โอ้โห ไหลลงไปเลย อะไร อะไรอะไร อะไร อะไรเล่า โอ้โห ไหลลงไหลลง อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วที่ไหลลงคือ เอาละครับเดินทางมาถึงหมายแล้วครับนะ นี่เลยครับหน้าหมายที่เราจะลงครับ หน้านี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์สักแป๊บครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ เอาละครับจัดเตรียมอุปกรณ์เกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะ ว่าแล้วก็มาเคล้าเหยื่อกันเลยครับ และเหยื่อที่เราจะใช้วันนี้ครับนี่เลยเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงเหยื่อตกปลาบันโจ นะครับ เปิดซองใหม่กันไปเลยครับ โอ้ขยะอย่าทิ้งเอากลับไปทิ้งบ้าน เปิดซอง เทลงไป บันโจอย่างเดียวไม่ต้องสนใจ ส่วนผสมอื่นนู่นนี่นั่นครับเพราะบันโจผสมมาให้เราแล้ว ใส่น้ำเข้าไป 2-3 จวดก็พอ1 จวด 2 จวด 3 จวด แล้วก็คน รับลมอย่างดีเลย นัวมาเลยครับนะ โอเคมันมาร่วนๆแค่นี้พอแล้วครับ แค่นี้ พอ กาแฟหอมๆยามเช้ากันเลยครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกคลิปครับผมกับนาวาชาแนลครับวันนี้เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ สำหรับคลองนี้ก็คือคลองส้มครับนะแต่ว่าเป็นจุดที่อยู่นอกป่านะครับแล้วเป็นช่วงน้ำลึกนะครับคือคลองส้มช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่เป็นจุดที่ระยะที่คลองจะมีความลึกมากกว่าจุดอื่นๆเลยนะครับเท่าที่ไปสำรวจแล้วก็ไปตกมานะครับจุดนี้นี่คือลึกมากเลย 2-3 เมตรเลยนะครับ แล้วก็เป็นจุดอยู่ก่อนที่จะเข้าไปในป่าลึกครับนะถัดเข้าไปจากนี่อีกประมาณสัก500 เมตรหรือกิโลนึงนี่จะเป็นป่าดงกระถินป่าไผ่นะครับแต่ว่าเราวันนี้เราไม่ได้เข้าไป เรานั่งอยู่ข้างนอกนะครับเพราะว่าหมายนี้เราได้รับการแนะนำมาจากน้าป๊อกครับ <laughs> ทีมงานสายป่าเหมือนกันนะครับ น้าป๊อกแกมานั่งครับแล้วน้าป๊อกก็ส่งข่าวครับ ก็เลย อยากโดนบ้างก็เลยมาลองดูนะครับนะวันนี้ก็จัดชุดสปิวมาเพราะว่ามันเป็นหมายที่โล่ง โล่งดีมากเลยนะครับแต่ว่าช่วงเช้าจะดีหน่อยแต่เดี๋ยวอีกสักไม่น่าจะถึง15 นาทีนี่เดี๋ยวแดดก็ไล่แล้วเดี๋ยวคงได้กางร่มแต่เช้านะครับวันนี้ ก็ สำหรับวันนี้นะครับนะก็มาในชุด สปิวครับ สปิวไม้ตาย ตะขอเดียวใส่เอาไว้ตะขอเดียวก่อน ดูก่อนนะครับแต่ว่าดูแล้วน่าจะไม้ไม่เยอะอาจจะ2ตะขอก็อาจจะเป็นได้แต่ว่าตอนนี้ใส่ตะขอเดียวไปก่อนนะครับนะเป็นสปิวไม้ตายนะครับ คันที่ใช้คันนี้ก็เป็นคัน10 ฟุตนะครับอาชิโนสปาร์ตันนะครับ10 ฟุต แล้วก็รอกที่อยู่ในนี้ก็เป็น ชิมาโน่ AX เบอร์ 1000 นะครับสายที่อยู่ในนี้สาย main ก็เป็นสายเบอร์ 3.0 นะครับชิงนาเบอร์ 2.5 ตะขอเป็นตะขออีเซมาครับ ตูดห่วงนะครับเบอร์ 6 นะครับผม นี่ครับ ก็ช่วงนี้เดี๋ยวรอให้ลมคลื่นมันพัดฝ้าขี้สวะไหลไปก่อนครับทีแรกเมื่อเช้าตอนตั้งทุ่นคือแบบเป็นฝ้าหนาๆเลยนะครับตอนนี้ลมเริ่มพัดเริ่มจะไปกองอยู่ตรงนู้นละ นะครับนะ ก็เอาละครับ ว่าแล้วตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วมันจางละ <laughs> มาแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับนะไป ครับพร้อมแล้วมาบีบเหยื่อกันครับนะ ก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้เกี่ยวชิ้นขนมปังเหมือนเดิมครับ วิธีการเกี่ยวก็ ใน EP ที่ผ่านๆมานะครับนะ ทำไว้ให้ในหลาย EP ครับสำหรับน้าที่สนใจอยากจะ สงสัยว่าผมบีบยังไงนะครับลองเข้าไปดูได้เลยนะครับผม เรียบร้อย สปิวไม้ตายตะขอเดียวครับจับจีบบีบตูดเรียบร้อยครับนะ ไม้แรกครับ ไปกันโลด เอาละครับไม้แรกลงน้ำแล้วครับมาดูกันครับวันนี้จะเป็นยังไง มันจะมานไหม <laughs> แดดก็เลยยอดไม้แล้วด้วย แดดจะไล่นะเนี่ย อุ้ย เผลออยู่ไม้แรกไหลจมไปเลยครับ อุ้ย <laughs> มันเผลออยู่เลยไม้แรกไหลจมลงไปเลยนะครับ แบบไม่ทันตั้งตัวครับนะ เอา เหมือนจะดีเหมือนจะดี จมจวดลงไปเลยครับกำลังเผลออยู่ สำหรับวิธีการทอยสปิวนะครับบางที บางครั้งนานาบางท่านสงสัยว่าทอยไม่ออกนะครับ สาเหตุที่ทอยไม่ออกเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเพราะว่า เรา เลื่อน line stopper ตัวที่อยู่ใต้ทุ่นนะครับเราเลื่อนขึ้นมาสูงเกินไปนะครับ มันก็เลยทำให้เราเวลาเราทอยทุ่นมันอยู่ข้างบนมัน แรงเหวี่ยงมันน้อยครับ มันก็เลยทอยไม่ออกเพราะนั้นเราเลื่อน line stopper ลงไปต่ำๆนะครับให้ห่างจากผมจะห่างจากลูกหมุนอยู่ประมาณสัก50 เซน เพื่อให้เวลาเราทอยเหยื่อไปทุ่นมันจะ เป็นตัวช่วยและมีแรงส่งด้วยนะครับ ต่อแรงเท่าไหร่ ไหลลงใช่ไหมเนี่ย ยังไม่วัด ยังไม่วัด ดูครับตอดอยู่นะครับ เพิ่งจมไปเลยครับเมื่อกี้เอาสิเอาสิเอาสิตอดตึกตึกตึกอย่างนี้เอาสิเอาสิ ไหลลงไปเลย นี่ <laughs> ปลาตะเพียนน้อย เอา กินตั้งแต่เหยื่อตกแล้วครับแต่ยังไม่ทันได้วัดครับเมื่อกี้ เอาละครับนะแต้มแรกมาแล้วครับ เป็นปลาตะเพียนไซส์ใช้ได้อยู่ครับ เอา เก็บก่อนละ มัน ยังไม่ได้เตรียมกระชังเลย ผมนี่เอากระชังลงน้ำเลยไป ลงน้ำก่อน นี่ครับ หัวจะหน้าทิ่ม หัวจะหน้าทิ่มตกน้ำนะ ดีหน่อยครับวันนี้ จัดของเสร็จเร็วเพราะว่าไม่ได้ถางครับน้าป๊อกจะถางไว้ <laughs> แล้วที่เห็นยอดหญ้าเตียนๆตรงนี้ ไม่ใช่คนตัดนะครับ น่าจะเป็นควายมีฝูงควายเขาเลี้ยงปล่อยกินหญ้าแถวนี้ครับนะ พอดีว่าพื้นมันเป็น slope นะครับ เป็น slope ลงไปนะครับ ถอยห่างจุดเดิมแค่นิดเดียวก็ จมเกือบจะมิดครับ ถ้าถอยกลับมานิดนึงก็โผล่เยอะครับนะ ตอด ตอดครับ ตอดตะกั่วกิ้งจมลงไปแต่ยังไม่วัด ตอด รอดูทุ่นไหลหรือไม่ก็ทุ่นถอนนะครับ ตอดแบบนี้น่าจะเป็นตะกั่วกิ้งครับดูครับตอดครับ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กอยู่ ดูครับตอด สายหย่อนเกินไป ไม่มีแรงวัดสายมันหย่อนครับ วัดไม่ทันปลาครับ ถอนมาข้อสีหนึ่ง นี่ <laughs> เฮ้ยปลาตะเพียนไซส์ดีอยู่ครับไซส์ใช้ได้ครับนะ ไซส์ทอดได้อยู่ครับไซส์นี้โอ้ยโอ้ยอย่าดิ้นแรงลูก ปล่อยให้กินซะเต็มปากเต็มคำไปเลยครับ ถอนสวยๆสักทีนะ ตอดจม มองเห็นปลายหางแตะๆผิวน้ำนะครับ ไหลจม นี่ <laughs> ขยงครับโอ้ ตัวใหญ่นะเนี่ยปลาขยงเนี่ย ถ้าฝูงขยงเข้านี่งานงอกเลยนะครับนะ มันจะตอดยุกยิกยุกยิกไม่หยุดเลยนะ โอ้ ไม่เอา <laughs> ปล่อยตกน้ำไปโอ้ ครับนะครับ หลังจากที่เงียบเป็น ชั่วโมงกว่าเลยนะครับ จนผมเกิดจะถอดใจแล้วครับ แต่ก็ยังผมปิดกล้องแล้วผมก็ถอยทิ้งไว้นะครับนะ <laughs> มาแล้วครับผม ตะโกกสั้นนะครับ ปลาตะโกก short body นะครับ ตัวสั้น ตัวสั้นนิดเดียวเองครับปลาตะโกกนะครับ ตัวนี้ <laughs> ตะโกกสั้นครับนะพอให้มีกำลังใจนั่งต่อครับ ที่แรกเกือบจะเก็บของกลับแล้วครับ เกือบจะถอดใจนะครับ ไปครับ ดูกันต่อ คือห่างๆจะมาทีนะครับ ในช่วงที่ผมปิดกล้องไปก็ ผมก็ได้ปลากระมังมาเพิ่ม2ตัวครับนะ แต่ว่า ก็เป็นปลากระมังไซส์สวยเลยนะครับ แล้วก็เว้นคือแบบกว่าจะมาแต่ละตัวนี่คือแบบนานมากครับ จนแบบจะถอดใจอยู่แล้วครับ เมื่อกี้เกือบจะเก็บของกลับอยู่แล้วครับ พอดีปลาตะโกกมาครับ ไปต่อครับนะ ช่วงน่าจะเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูแล้วครับนะ นี่ก็ปลายเดือนตุลาแล้วครับ เดือนหน้าก็คงจะหนาวแล้วครับ ปลามันก็จะเริ่มกินห่างๆมานะครับ ไหลจมไปเลย ไหลจมไปเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ทำไมแรงดีจัง แล้วนะปลาสร้อยครับปลาสร้อยยาวครับ ปลาสร้อยกระบอกทรงยาว กินไหลจวดลงไปเลยครับ โอ้โหรอตั้งนานกว่าจะมาสัก แต่ละตัว เก็บไว้ก่อน ไปต่อครับ เฮ้ยถอยไปไหนแล้วเนี่ย ไหลจมลงไปเลย ปลาอะไร ปลาสร้อยครับ ปลาสร้อยเข้าครับนะ มาแบบติดๆเลยครับทีนี้ โอ้ย นี่ยังดีที่เด้งลงกระชังพอดี ไหลลง ไหลลงเหรออุ้ยวิ่งจวดโอ้โห ปลาสร้อยวิ่งดีจริงๆครับ นี่ มาเรื่อยๆมาช้าๆแต่ก็มา พอได้ครับ ตอดตุ๊กจมไปเลย จะตะโกกิ้งนะ ไหลลงไปเลย อะไร อะไรอะไร อะไร อะไรเล่า โอ้โห มา ตะโกกก็นะ โอ้โหตะโกกสั้นครับ ปลาตะโกก short body หลุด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 ตกน้ำตกน้ำตกน้ำนี่ครับ ปลาตะโกก short body ครับนะเอ้ามาเรื่อยๆมา นี่ก็เงียบ กินไวเลยนะครับเมื่อกี้ นั่งด้วยศรัทธาครับ <laughs> ว่าปลาจะมาครับนะ ไปต่อครับ ตอดไหลลงตอดไหลลง ไหลลงไปเลย โอ้โหตัวใหญ่ ไซส์ดีเลยนะครับปลาสร้อยครับนะ โอ้โห โอ้โห ปลาสร้อยปลาซ่านะครับเนี่ย โอ้ครับตัวใหญ่ครับนะยาวเป็นคืบเลยครับ โอ้โห ตึงๆครับ ไซส์ตึงมือไซส์ตึงมือ โอ้ย โอ้โห กำลังนั่งใจลอยอยู่ จมจวดลงไปเลยครับ โหปลาอะไรเนี่ย มาที่เผลอครับนะผมกำลังนั่งใจลอยอยู่ คือแบบทุ่นไหลจมจวดลงไปเลยนะครับ มาที่เผลอครับเมื่อกี้ ไหลลงไหลลง อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วที่ไหลลงคือ โอ้ปลาสร้อยครับตัวดีเลยนะครับนะตัวงามเลยครับ ทำเราว่าวไปเมื่อกี้น่าจะเป็นปลาสร้อยนะครับอาการทุ่นเดียวกันเลยกินไหลลง ครับนะ ครับก็ เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นวัน ที่อากาศแปรปรวนมากเลยครับช่วงเช้าๆเหมือนจะอากาศเหมือนจะเป็นหน้าหนาวนะครับแล้วสักพักก็ลมแรงแล้วก็ ฝั่งนู้นก็ครึ้มแล้วก็แดดสลับกับครึ้มนะครับ ก็ ปลาก็กินห่างๆครับมีแต่มีช่วงหนึ่งคือหลัง9 โมงไปนี่คือเว้นไป2 ชั่วโมงเลยนะครับ ที่ผมหยุดกล้องไว้นะครับ แล้วก็ถึงกลับมากินอีกตอนใกล้ๆจะเที่ยงนะครับ แล้วตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับนะ เป็นวันที่นั่งยาวนานมากเลยนะครับ ปกติ ผมจะไม่นั่งนานขนาดนี้ครับแต่วันนี้เริ่มตกปลาก็8 โมงครึ่งน่าจะได้นะครับเมื่อเช้า ตอนนี้ก็11 โมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวส่งงานนะก่อนนะครับ โอ้ย โอ้ย ก็ หลอดแห้วครับนะ ก็ได้มาพอสมควรเลยครับ เป็น ปลากระมังตัวใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็มี ปลาตะโกกตัวสั้นครับ ตะโกก short body นะครับ แล้วก็ได้ปลาตะโกก short body มา2ตัวครับ แล้วก็ปลากระมังไซส์ใหญ่แบบนี้ อีก2ตัวนะครับ แต่ ในคลิปไม่เห็นนะครับ เพราะว่าตอนกินตอนผมปิดหยุดกล้องอยู่นะครับ นอกนั้นก็เป็นพวกปลาสร้อยไซส์ ดีๆเลยนะครับผม ก็ ถือว่าพอได้เห็นอาการทุ่นบ้างครับนะสำหรับวันนี้เป็นวันที่ปลากินยากอีกวันหนึ่งนะครับ แต่เราก็เอาตัวรอดได้ครับ <laughs> นี่ครับนะฝากไว้ด้วยนะครับเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงเหยื่อตกปลาบันโจโอ้โหเอาเรื่องนะครับ ก็ เอาละครับนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นาวาชาแนลจะต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็ ท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นาวาชาแนลจะต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าที่หมายธรรมชาติที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับเก็บของครับ